ครับคุณผู้ชมเดี๋ยว อันนี้ได้รางจืดมานิดหน่อย เดี๋ยวคลิปที่แล้วนะครับ เราได้คุยกับลุงผายเนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรต่างๆ ที่ใช้ในการรักษาตัวเองของคนอยู่ป่าอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีบางตัวมันน่าจะเรียกไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยว วันนี้ผมจะเข้าเอาข้าวสารนะครับ เอาข้าวสารแล้วก็ เอาอาหารหมาไปให้ดอกด้วย เอาข้าวสารไปให้ลุงผายก่อนนะ แล้วเราจะไปแวะไปเยี่ยมไอ้ดอกสักหน่อยนึงแล้วก็เอาอาหารนะครับ ผมอาหารสุนัขไปให้มันแล้วก็ จะไปให้ลุงผายเนี่ยพาไปดูเรื่องของสมุนไพรที่เราสงสัยมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ มันน่าจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ชื่อเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละตัวอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปดีกว่าว่าในแต่ละภูมิภาคเนี่ย มันจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าในคลิปนี้ก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ เอาข้าวสารมาเฮ้อ เอามาเจ้าแล้วกะ
ครับ มีแห้งกว่าเนยอ่ะ
เออ
เอาไปไอ้ไปได้คว้ากันหรอ
นักอะ
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ทำไปเรื่อยๆกะเอากำลังมันจะยังละก่อนแล้วนี่
ครับ เราหายไปหายไปหรอ
นักอะ ธรรมดาตามวาระสังขาร เอาข้าวสารมาเฮ้อยกแปะวะเนี่ย
ได้กะ
แปะอยู่เนาะ ไปอ่ะเอาใส่แบบบอกผมยก
โอ้เดี๋ยว
อ่ะ
เอา
ไปก่อน
ไป
ได้อยู่ <laughs> แมวบ้านลุงผายครับแล้วคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเขาไปหาแกในป่าว่าเดี๋ยวข้าวสารมาฮื้อน่ะ แล้วก็เลย แกอยู่ในป่าก็เลยตัดมาคลิปนี้เหี่ยมันจะยาวล้ำไปเนาะ นี่อย่างกินแมลงน่ะ
ก็ว่ายังมีเยอะๆเลยครับ
น้องในหม้อน้อยอย่าง
ก็อย่าง
หม้อแกงขนาดอย่างน่ะ
อ๋อบ่มีใช่หรอเปล่า
เออ ว่าอันไข่หันนะเครือเจนที่ลุงผายว่าน่ะ
เออเดี๋ยว
มันเป็นไง
ข้าบอกท่าก่อนมา
ผมว่ามันแทบบัลลังเครืออันนั้นกะเถาเอ็นออนนะกะ ไก่ตัวซวกๆได้ไหมไหนฮะ เออนั่น เออ
อันนี้หายไปนะ
ไปไกลว่ะ
ไอ้นี่นะห่วย
อ๋อ นี่นะครับ เข้ามาแอว บรรยากาศชนบททางก็
ดีเลย
มีผักริมรั้วกิน
ควายที่มันบุกเข้ามานะ
ฮะ
ที่เป็นเลือดนะ
เออ
อย่ามึงแกงมันควายนะ
เออ
เออเอาเพิ่มมา หม้อเดียวมันเป็นเสียเสีย
เอ๊ะ โอ้โหอันนี้หมาไผ่จะมาสวกได้สวกว่า บ้านไผ่นี่บ้านบินอ่ะใช่กะ
ไอ้เจ๋
บ้านบิน
บิน
อ๋อ
บินไม่รู้
ในห้องพ่อมันนี่
ห้องพ่อมา
<laughs>
อันนี้มันเป็นอัน
โอ้ไผ่ไข่ที่อันนี้ของไผ่
นี้ของ แค่นี้นะ
เดินเล่นกันนะครับลุงไผ่อย่าพาไปชมโหแล้วนี่เหรอนี่ไผ่มาอยู่เนี่ย
นี่ มีพายุ
เนี่ย
นี่เราลูกบึ้มเนี่ย
อ๋อลุงเบิบอยู่นี่กะ
แล้วก็ไปที่อุดรบ้างเนี่ย
เออเอ๊ะ โหน้ำไหลนี่เหรอ อันนี้มันเป็นน้ำเป็นนี่ได้
เออนั่นน้อง
อันนี้หนองไผ่หน่อยไกลไปจ้ะกะ
เนี่ยก่อนเลยไปอุดรนี่ เนี่ย
เออ
นี่แหละครับ
อ๋อนี่กะ
ยาครับ
บัดใจเฮ้ยนึกว่าเถาเอ็นอ่อนนั่นนี่โหแม่นะกะอังก่อน
อืม
เออมันใจมันใจใบมันบัดใจ
ใช่อันนี้ ตัวนี้
อ๋ออันคนละอย่าง ลุงไผ่ห้องอะไรอย่างอันเนี้ย
เชียน
เออบัดใจผมนึกว่าอันเอ็นถ้าเครือเจนอันเห็นอย่างนั้นมันเป็นอันเถาเอ็นอ่อนนั่นหรอ
นี่เนาะมันลุ่มอยู่
อ๋อคนละอย่างกัน
มันลุ่ม
อืม ใบถ้าเถาเอ็นอ่อนนั่นมันอันนี้หลงใบมันจะเป็นยาง
อันนี้ก็เป็น
อันนี้มันเป็น
เนี่ย
อ๋อเนี่ยกะ
เนี่ยอันนี้ก็เนี่ย
เออ
อันเนี้ย
นี่ ใบมันจะเป็นอย่างใดฮะ
เอานี่ไปตัวนี้ไปเป็นตัวอย่าง
เออ
เนี่ยขี้กิน
อืมอันนี้เป็นเครือเจนเนาะ
ครับผม
เครือเจนคนละอย่างกันลูกที่เราไปดูนะมันเป็นเครือเจนมันเป็นอันเถาเอ็นอ่อนนะครับ แต่อันนี้มันบัดใจนี่ หรือว่ามันยังน้อยอยู่ใบมันเหมือนจะเถาเอ็นอ่อนเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องไปดูมันกันก่อน
ที่มาเอา
เออ
นี่นะ
เออ
คือไผ่ได้หัน
เออ
ขี่รถเครื่องไปก็ ขอเหรอ
อ๋อ
ยาแก้บกแก้อย่างก็จะลงที่เราขอกินของมาใหม่เดี๋ยวนี้ไป
อ๋อ อธิษฐานเอาก่อนนี่เนาะ
ตกตกตก
อันนั้นเครืออย่างลูกหายนะ
อะไรครับ
นี่เคยใหญ่ๆนี่ นี่
เออเคยพูด
ถาวันมาได้กะ
เจ๊
นี่
พูดอ่ะ
เคยอย่างมูดอ่ะ อันนี้ตีใครอ่ะ ตีวิวันใช่ไหม
ที่วันน่ะ
แล้วมันเดียวเป็นของ
โอ้
ลูกหลานเพื่อนกะ
ช่วงหลังนี่นะ
อ๋อ ลูกหายไปไม่เอาครับ
เวลามาเอานะ
อ่ะ
อาจารย์เมื่อมาเอาปุ๊บบ่ฮือให้หัน
อ๋อคือเป็นเคสป่ะเนาะ
เออเป็นเคล็ดลับของเพิ่นอี
มาฮื้อคนหันแล้วก็ขอเอา
ขอ
ขอเอาเจ้าตี้เจ้าแตงนี่เนาะ
หยิบ ขอกินแล้วเป็นยาแก้บ่แก้อย่างขอมันหอมมันหาย
กินได้แต่นะ มันจะจักดึกๆนะ
ฮะ
กินได้แต่นะ
ได้ละ
มันจะจักดึกๆนะ <laughs> มันเป็นอย่าง
ถามมึงยังอ่ะ
ฮะ
มึงยังอ่ะ
ยังก็กินเนาะ
เราบอกละมันไม่ให้อย่าง
อ๋อเออมันฝาดๆเหนียวๆติดมือหน่อยเฮ้ย นี่นะครับ ใบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ย ถ้าไผ่อยากรู้สูตรยาลิสีดวงนะครับ คลิปที่แล้วเนอะย้อนไปเนอะ แต่ว่าที่มันเขียนว่าเถาเอ็นออนเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็นอย่าง ก็เดี๋ยวไปถามผู้รู้ก่อน
นี่สามมาเล่นแมวอ่ะ
เออ แม่น้อยมาอยู่ลุงหายครับแต่มันเป็นอย่างหู บอดไปเห็นแล้วกันลุงหาย เออบอดไปเห็นแล้วกัน เออเป็นเมินแล้วกะ เป็น อ๋อ
เจ้าไม่ได้ลูกพ่อก็ได้
เออ
ก็ไปเจ้าก็ไงเขาไปกิน
เออ
พวกเป็นปลาทูก็เป็นไก่อะไรอ่ะ
อ่า
มันหาย
เออแม่นะมันแสลงเนาะ อ่า โอเคเอาข้าวสารมาให้ลุงผายครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปก่อนละ ขอบคุณป้าลิลี่เออป้าใจ <laughs> ป้าอาริยาอันนี้
ป้ายาครับขอบคุณมากครับที่ยังรัก ผมนะครับป้ายาครับ ที่มาฝากเข้าผมเลยการเลยนะป้ายาครับ
ครับผม
ผมภูมิใจเลยป้ายาครับที่ฝากของมาผม เท่าที่ว่า ผมอดอยากเพราะอย่างเพราะภรรยาฝากมาผมครับ สวัสดีครับขอเจริญเจริญพรนะครับ
ครับผม
เนี่ย
เมียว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 
มีเมียว
เมียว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 
เรื่องอะไรที่มาถ่ายหูก่อนก่อนอ่ะ
เมียว เอออันขี้ปุ่มหลวงเหียฮะ
มันตัวเนี้ยมันตุ้ย
ตุ้ยไปได้กะ แมวแม่ไม่ปุ๊
แม่แม่กะ
เออทำหมันล่ะ
มีสมัยเขาไปตู้อ่ะ
<laughs> เออโดโอ้
กี่ปีล่ะ
สมัยลุงหายไปตู้เจ้าอ่ะโอ
เออ้
แก่แล้วกะอังก่อน
โอ้ ก่อน
เออ
อายุ60บวชอ่ะ
<laughs> อ่า
มันอยู่กับเขาเกินกว่านั้นหมอ
อ่า จะเป็น10 ปีแล้วกันเนาะอังก่อนอ่า
เออ10 กว่าปีแล้วกะ
เหมยเหมยเท่าล่ะ
<laughs>
<laughs> เหนียว
ดูครับใครดูครับใครเนี่ย ไอ้ดอกอ้วนหัวลิ้มเลย <laughs> ดอกอ้วนเลย ดอกแรกของเพื่อนนี่นะ เดี๋ยวอาหารมาให้ดอกกันนะครับคุณผู้ชม อาหารมาให้ดอก เราได้กินไก่อ้วนตึบเลยอะ
โอ้ อาหารที่เราเปลี่ยน
โอเคครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณป้าเล็กนี่เดียวเลยค่ะ
ไว้ซื้อห้างซื้อนี่
ไปซื้ออย่างให้เขาห้องเนาะ
ดอกอ้วนตึบเลยครับของเพื่อนก็อ้วนตึบเลย <laughs> อ้วนกันทุกตัวได้กินถึงไก่กินถึงอาหารเนาะ
เออกินหลายอย่าง
แล้ว <laughs> มันได้กินแค่หมูวะเนี่ย
แบ่งไว้ตรงนี้นะ
<laughs> สรุปแล้วก็คือเป็นคนละตัวกันนะครับสำหรับเครือเจน ตามความเข้าใจของลุงผายแล้วก็เครือเจนที่เราศึกษามานะครับ เครือเจนปกติแล้วเนี่ย ถ้าคนเหนือเรียกว่าเครือเจนเนี่ย มันจะเป็นพวก ต้นที่เรียกว่าเถาเอ็นอ่อนนะแต่รอบนี้ที่ลุงผายพาไปดูมันไม่ใช่นะครับมันเป็นอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรในภาษาไทยนะครับ ก็ได้เดินทางไป สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆสงสัยว่าลุงผายคือใคร ลุงผายนะครับแกเป็นคนเป็นลุงแก่ๆที่อยู่ ในป่านะครับมีกระท่อมอยู่กลางป่าลึก ห่างจากหมู่บ้านประมาณ3กิโลกว่า4กิโลนี่แหละ แล้วก็เราไปเจอแกประมาณเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนาะก็ได้ติดตามชีวิตแกนะครับ ก็มี FC หลายท่านก็ช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินอะไรส่งของอะไรมาให้แกเงี้ยนะ ก็นานพอสมควรแล้วพอถึงตอนนี้เนี่ย มาปีนี้สุขภาพแกไม่ค่อยดีนะ ก็เลยน้องแกก็เลยอยากให้มาอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่ามันไกลแล้วก็ทางไม่ค่อยดีนะครับเป็นทางขึ้นเขาลงเขาทางหลุมเป็นบ่อแล้วก็ขี้เลนอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่สบายอะไรมาก็จะไม่ทันการนะครับ ก็เลยกลับมาอยู่ที่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วไอ้ดอกนะไอ้ดอกที่สุนัขหมาตัวสีดำนะครับก็คือเป็น หมาที่อยู่กับแกนะในตอนที่แกอยู่ในป่านะครับอยู่กับแกมาตั้งแต่แรกเลยนะครับมาอาศัยอยู่กับแก ก็อยู่ด้วยกันมาหลายๆปีพอลุงผายออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ มันก็ออกตามมาปุ๊บแล้วมันไปเจอบ้านหลังนึงนะที่เขาใจดีนะครับเขาเลี้ยงหมาอยู่แล้วประมาณเยอะเหมือนกันนะครับ 4-5 ตัวก็ เขาไอ้ดอกก็เลยไปอยู่กับเขาตรงนั้นเลยนะครับดีอย่างที่ไอ้ดอกเนี่ยมันไม่มีอารมณ์สืบพันธุ์เพราะว่ามันเป็น เหมือนเป็นหมันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับมันก็เลยไม่ได้ไปต่อสู้ต่อรบกับใครต่อรบกับใครรบกับใครเนาะทีนี้มันก็เลยอยู่กับเขาได้ ก็เลยมี FC ใจดีก็คอยส่งอาหารส่งปัจจัยอะไรมาซื้อไก่ซื้ออะไรมาให้เจ้าของบ้านที่เลี้ยงมาอยู่แล้วนะต้มนะครับ ก็กินด้วยกันทั้งไอ้ดอกแล้วก็เพื่อนไอ้ดอกด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของที่เราไปติดตามชีวิตนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้อรรถรสสมบูรณ์แบบครบถ้วนนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ แต่ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นป่าๆแบบนี้ก็สงบร่มเย็นดีนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย